มาก็รับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้เกมผีกระสือในภาคที่ สี่ ครับก็เกมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องทับเปอร์ด้วยนะครับ ภาคที่สี่กันแล้วคน กับกระสือเหมือนเดิมมาแหละ ในภาคที่สี่กันนะครับ ของตรงนี้ไม่มีหรอปะ มันอยู่ชั้นไหนวะ มันขึ้นวะ โคตรเสี่ยงตายเลยนะเมื่อกี้ เราก็หาของโง่ๆกันข้างหน้ากันไปก่อน โอเคไปขึ้น มันชั้นไหนวะ ชั้นสามป่ะ มันลงมาละ ลงไปชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งบ้าน ชั้นสอง ไปละ มันขึ้นบนเหรอวะ สัตว์เลยมันขึ้นบน งั้นหาของโง่ๆกันข้างล่างกันต่อ ถ้ามันไม่ลงน่ะ เก็บอาเล่นเล่นทุกคน มาแล้ว รู้กระสือด้วย นะคือผมให้แค่วันเดียว สี่นาทีแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กับกระสือ ไม่ครบ ขอซันต้าดิ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วเราพบกันใหม่พี่หน้า อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม